มาออกแล้ว ขณะนี้นิกเอเป็นตัวนำโนเนมที่สอง ขณะนี้โนเนมเป็นตัวนำ ฟิวเจอร์เวิร์ที่สอง ขณะนี้ นิก ขณะนี้โนเนมเป็นตัวนำซับพรชัยที่สอง ทัพทีมคุณการที่สาม หนุ่มอาพีดีที่สี่ ที่โค้งไปสองออกทางตรง โนเนมเป็นตัวนำ หนุ่มอาพีดีเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้โนเนมเป็นตัวนำหนุ่มอาพีดีที่สอง ขณะนี้โนเนมเป็นตัวนำ ขณะนี้โนเนมเป็นตัวนำนิกนิกอะไร ที่สอง มาออกแล้ว ขณะนี้นิกเอเป็นตัวนำ โนเนมที่สอง ขณะนี้โนเนมเป็นตัวนำ ฟิวเจอร์เวิร์ที่สอง ขณะนี้ นิก ขณะนี้โนเนมเป็นตัวนำซัพพรชัยที่สอง ทัพทีมคุณการที่สาม หนุ่มอาพีดีที่สี่ ที่โค้งไปสองออกทางตรง โนเนมเป็นตัวนำ หนุ่มอาพีดีเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้โนเนมเป็นตัวนำหนุ่มอาพีดีที่สอง ขณะนี้โนเนมเป็นตัวนำ ขณะนี้โนเนมเป็นตัวนำนิกนิกอะไร
หมายเลขแปดวิเศษวายุกฤษณชัย
แปดสามเก้า